ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันในเซิร์ฟไทยกันอีกแล้วนะครับผมเราหายหน้าหายตากับเซิร์ฟไทยไปนานพอสมควรนะทุกคนนะแล้วในที่สุดนะครับผมก็ได้มาอยู่กันในเซิร์ฟไทยไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะทุกคนนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะต่อกับคลิปที่แล้วเลยละครับผมมันไม่เชิงคลิปที่แล้วหรอกทุกคนมันเป็นคอนเทนต์ของการรีวิวตัวละครใหม่นั่นเองนะฮะแต่วันนี้นะครับเราจะเอาตัวใหม่นะครับผมมา combo กับตัวละครสายที่ buff damage ทีมพิษนะครับผมว่าจะช่วยทีมโหดขึ้นแค่ไหนนะทุกคนนะโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จัดทีมมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือทีมนี้เลยนั่นเองนะครับผม key หลักของเรานะครับก็คือปีศาจทะเลนะครับผมและก็ combo กับปีปีตงนะทุกคนนะเราไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันจะโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนนะทุกคนนะในการที่เพิ่มแบบว่าการที่ boost damage นะครับ เพราะว่าเราเคยรีวิวของรหัสนักแสดง เอ วี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวละครปีศาจทะเลนะทุกคนนะและ damage ของมันนะครับผมรุนแรงมากๆนะครับผมและก็น่าสนใจมากๆเลยมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมลองบอกว่าให้เอาปีปีตงนะครับผมไปเป็นแบบว่าการ buff damage ทีมพิษนะครับผมว่าตัวละครตัวเนี้ยจะแรงขึ้นแค่ไหนนะทุกคนนะผมก็เลยแบบเฮ้ยคอนเทนต์เฟี้ยวดีกว่าผมก็เลยจัดหาทำซะเลยนะทุกคนนะซึ่งวงแหวนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูทีละวงกันเลยละกันนะครับผมนี่นะครับผมสิบวงนะฮะก็เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบไวๆเลยละกันนะครับผมเพื่อคลิปจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับผมแล้วก็จะได้ไปดูในเกมนะฮะว่า damage จะหนำใจอะไรขนาดไหนนะทุกคนนะเรื่องแบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็จะเป็นที่พลังสามสิบห้านะครับผมแล้วเขาจะมีคนถามแน่นอนนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้จะ combo ยังไงนะทุกคน skill ที่เจ็ดด้วยนะครับผมเพิ่มผลลัพธ์ buff ถูกพิษนะครับที่ปล่อยออกจากพันธมิตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือปีศาจทะเลนะครับผมก็จะมี skill ที่มันเป็นสถานะพิษนะครับผมและก็แถมติดคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเลยทำให้น่าสนใจมากๆนั่นเองนะทุกคนนะเออ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะมี skill การโจมตีฝ่ายพันธมิตรนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมขอ skill ที่เก้านะฮะมีการ buff skill damage นะครับผมเยอะมากๆนะครับผมสำหรับปีปีตงนะฮะแล้วต่อไปนะผมตัวละคร key หลักตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือปีศาจทะเลนะครับผมเป็นสายโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะฮะการแบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็จะเน้นที่พลัง สามสิบห้า เหมือนกันนะครับผมเรื่องวงแหวนนะครับผมสิบวงนะฮะก็ หนึ่งแสน ปีหมดแล้วทั้งสองตัวละครนะครับผมทั้งปีปีตงแล้วก็ปีศาจทะเลนั่นเองนะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่า damage ของมันจะแรงแค่ไหนนะทุกคนนะโอเคเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมเราเคยรีวิวไปแล้วอย่างที่เราเคยบอกนะครับผมรวมถึงสถานะพิษของเขาเนี่ยมันทำ damage แบบว่าเยอะมากๆนะครับผมทำให้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย skill มันติดคีด้วยนะทุกคนนะแถมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยและถ้าลองแบบว่าเพิ่ม damage พิษดูนะครับผมมันจะแรงแค่ไหนนะทุกคนนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวลงไปนะครับผมก็เป็นเพลงนี้เลย
สัย ถ้าเราไม่เป็นเพื่อนกัน
ก็อย่าลืมไปเปิดฟังกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถติชมกันได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโจมตีกันเลยละกันนะครับผมสำหรับทีมแรกนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมผมพลังแค่สามสิบหกล้านนะทุกคนนะทำไมถึงไม่ได้รีวิวรหัสของนักแสดง เอ วี นะครับผมเพราะว่าเจ้าของรหัสนะครับผมได้ทำการขายไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมทำให้เราไม่มีโอกาสได้รีวิวตัวละครนักแสดง เอ วี อีกแล้วนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมอย่างว่องไวนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้นะฮะคนแรกที่เราจะมาเจอนะครับผมก็คือบูโน่นั่นเองนะครับผมพลังสี่สิบเอ็ดล้านนะฮะมากกว่าผมอีกนะทุกคนนะตอนนี้ผมไม่สามารถแบบว่าโจมตีคนพลังน้อยกว่าได้แล้วนั่นเองนะทุกคนนะโอเคผมไม่รู้จะชนะหรือแพ้นะทุกคนนะแต่ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะไปเริ่มเกมกันเลยก็ทีมของผมนะครับผมก็จะมีไต้มุไปร่างสองนะครับปากกระเป้าร่างสองแล้วก็อาอิดนะครับผมรวมถึงปีศาจทะเลแล้วก็ปีปีตงนั่นเองนะทุกคนนะ เนี่ยผมทำการโจมตีกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจูจูชิงล้วงหลังไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมแต่ตัวละครอะตอมิกของเราเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ปีศาจทะเลนะครับผมก็ทำ damage ไปโจมตีไปลูกพ่อแต่ไม่เป็นไรครับผมยังมีตัวละครปากกระเป้าช่วย damage อยู่นะครับผมในการแบกได้ด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับน่าจะชนะอยู่นะฮะต่อให้ damage หรือว่าพลังลบของเรานะครับห่างกันพอสมควรนะครับเพราะว่าพลังลบของเขาอยู่ที่สี่สิบเอ็ดล้านนะครับเราเพิ่งสามสิบหกล้านเอง แต่แท้งเราอึดมากๆนะผมยังไม่ตายผมรวมถึงเด้งเลือดกลับมาแล้วด้วยโจมตีกันไปก่อนเลยจ้าโจมตีกันไปครับผมปากกระเป้าแล้วก็ตัวละครปีศาจทะเลนะครับผมในการที่ทำ damage นะครับผมแต่ตอนนี้โดนจับอยู่ก็เลยทำโจมตีไม่ได้โอเคโจมตีได้เป็นที่เรียบร้อยโจมตีแล้วผมเป็นยังไงเอ่ยโจมตีไปปรับโอเคผม damage ก็จะแรงอยู่นะทุกคนนะโอเคโอ้โหแรงมากนะมันโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับดูดิ damage หายไปเป็นข้อๆเลยนะทุกคนนะถือว่าหายเยอะมากๆนะครับผมสำหรับการทำ damage ลงไปนะฮะโอเค damage นะครับผมก็อยู่ที่สามล้านหนึ่งนะครับผมก็มีตัวละครปากกระเป้ามาแย่ง damage นิดนึงนะทุกคนนะเออแต่ก็ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองถอดปากกระเป้าดูนะทุกคนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวอื่นไปแทนนะครับว่ามันจะยืนไหวหรือว่าจะไหวหรือยังไงนะครับทุกคนมาดูกันก็ตอนนี้นะครับผมผมได้ไปจัดทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่ตัวละครถังซานร่างสองแทนเอ่อปีศาจปากกระเป้านะทุกคนนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมแต่เราก็จะมาโจมตีนะครับผมแล้วก็โจมตีคนเดิมแม่ทุกคนนะเออเพื่อมาดูกันนะครับว่าถ้าเราไม่มีปากกระเป้าแบกเนี่ยมันจะชนะหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะไม่รอดเหมือนเดิมนะครับผมมาดูซิเป็นยังไงโจมตีกันไปก่อนนะครับผมโจมตีกันไปปรับปรับทำ damage กันไปครับผมแล้วก็ยังมีจู่ชิงล้วงแล้วก็รวมถึงเสี่ยวอู่ล้วงอีกเหรอเนี่ยบ้าบอคอละครังทุกคนมันล้วงสองตัวเลย เพิ่งสังเกตนะทุกคนนะดูดิโอ้โหแล้วเราก็ไปโจมตีแท้งฝั่งเขานะครับผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับถ้าถ้าตัวละครจูจูชิงนะครับผมรวมถึงเสี่ยวอู่ของเขานะครับ damage แรงนะครับถังซานผมตายไปแล้วนะทุกคนนะเออแต่ตอนนี้ยังยืนอยู่ครับผมและตัวละครปีศาจโอเลนเราก็โจมตีใส่แท้งเราเขาอยู่นะทุกคนนะโอ้โหไม่โจมตีใส่เสี่ยวอู่ก่อนปะโอเคครับผมตอนนี้แบ่งกันเป็นแบบครึ่งสนามเลยนะทุกคนนะโอเคแท้งเราตายเป็นที่เรียบร้อยนะผมรวมถึงโดนถังซานจับไปด้วยนะฮะ โมเมนตัมเปลี่ยนเรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้นะครับน่าจะไม่รอดนั่นเองนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองแก้ตัวใหม่สักรอบนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เราดวงไม่ดีด้วยนะครับผมทำให้ตัวละครเสียวอู่นะครับมาล้วงเราอีกตัวหนึ่งนะฮะโอ้โหเอาเป็นว่าล้วงสองตัวสยองขวัญเลยนะช็อตนี้นะทุกคนนะเริ่มเกมกันอีกสักรอบครับผมมาดูซิว่าจะเป็นจังไส้นะครับผมมาโจมตีเป็นที่เรียบร้อยผมแล้วก็อยู่ชิงก็ล้วงตัวละครอายินเหมือนเดิมนะเจ้าแล้วก็โจมตีกันไปก่อนเลยนะครับผมเป็นการที่ไม่มีอะไรมากครับผมก็โจมตีใส่แท้งกันไปนะครับผมถ้าแท้งใครตายก่อนน่าจะแพ้นะทุกคนนะ อะไรประมาณนั้นแต่ก็ต้องภาวนานะครับให้เออปีศาจทะเลของเรานะครับทำ damage ได้แรงๆนะครับผมเพื่อปิด damage ของไต้มู่ไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม damage สำหรับผมก็ถือว่าแรงอยู่นะครับมันก็หายไปเป็นข้อๆเหมือนกันนะทุกคนนะเห็นไหม damage ก็หายไปเป็นข้อเหมือนกันนะครับผมในการที่ combo ตัวละครนะครับผมของปีศาจทะเลรวมถึงปีปิตงนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียคือติด stun รัวๆเลยทุกคนไม่ได้โจมตีนะฮะโอ้โหทำไมเราดวงเกลือตรงนี้เนี่ยโอ้โหไม่รอดครับทุกคนนะเพราะว่าตัวละครใต้มู่ไปนะครับผมรวมถึงอาอินนะครับตายก่อนนะครับทำให้น่าจะยืนไม่ไหวนะครับผมผลสรุปนะครับผมตัวละครปีศาจทะเลก็ไม่สามารถแบกทีมได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่า skill ไม่เป็น skill หมู่ด้วยนั่นเองนะครับผมรวมถึง damage น่าจะไม่พอด้วยนั่นเองนะครับผมในการยืนนะฮะหรือว่าทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับผมก็สำหรับผมนะครับยังไงปากกระเป้าก็เป็นตัวละครที่ควรอยู่ในทีมนะครับผมแต่อยากจะเล่นปีศาจทะเลก็เล่นได้นะครับผมแต่ยังไงตัวละครที่ไม่ควรออกที่สุดน่าจะเป็นปากกระเป้านั่นเองนะครับผม damage แรงเวอร์ๆแน่นอนนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปีศาจทะเลแล้วก็ปีปิตงก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนตัวสำหรับผมนะ damage ถือว่าแรงขึ้นมากๆนะครับผมในช่วงที่ผมไม่มีปีปิตงนะครับผม damage ไม่เคยขึ้นถึงหนึ่งล้านเลยนะครับผมก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้นะครับผมผมโจมตีคนคุณบูโน่นะครับผม damage ทำได้ไม่ถึงล้านทุกคลิปเลยแล้วก็ทุกครั้งด้วยนั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้ damage ถึงล้านนะครับผมผลสรุปก็ออกมาแล้วว่าตัวละครปีศาจทะเลนะครับ damage แรงขึ้นจริงๆนะครับผมเมื่อมีปีปิตงนะฮะแต่ไม่สามารถแบกทีมได้นะครับผมโอเคและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับก็อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่กันด้วยนะครับผมเจอกันบ๊ายบาย
เป็นได้แค่เพื่อนใครก็เตือน อย่าผิดเล่นไปเล่นกับไฟคนมันรักเพื่อนห้ามไม่ได้สุดท้ายต้องนั่งจำใจ
ขอแค่นี้พอไม่เกินรอจะทำอะไรก็ยอมที่